สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ แหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับ สำหรับวันนี้เดวิทนาก็อยู่ที่แปลงแตงโมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็แตงโม ทำแตงโมก็สนุกนะครับ ช่วงนี้ก็ จะเริ่มเก็บลูกนะครับเริ่มเก็บลูก ที่ไม่ต้องการนะครับซึ่ง แต่ละวันก็มี ให้ได้เห็นได้ดูนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับเดวิทนาก็เก็บไป เมื่อวาน ก็ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา เดินดูนะครับ ก็อาศัยความรู้จาก ช่อง YouTube นะครับอินเทอร์เน็ตช่องต่างๆนะครับก็ศึกษาแล้วก็มาทำนะครับก็ เนื่องจากเดวินาก็ทำเป็นครั้งแรกนะครับ ก็มันสนุกตรงที่ว่า เหมือนกับไม่เสียดายนะครับแตงโมบางลูกก็โตแล้วก็มีนะครับ ก็เขาบอกว่าต้องเก็บ ออกเพื่อที่จะให้ลูกต่อไปนั้นโตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแตงโมก่อนครับว่า ตอนนี้แตงโมอยู่แบบไหนนะครับสรุปอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกรรไกรนะครับแล้วก็คุ ใส่ลูกแตงโมนะครับลูกแตงโมเล็กๆนะครับ เพื่อจะนำไปต้มนะครับไว้รับประทานเป็นกับน้ำพริกนะครับเดี๋ยวไปดูครับครับ ก็จะเดินดู ไปเรื่อยๆนะครับตามหลุมต่างๆนะครับ สำหรับ สัปดาห์ก่อน นินาก็ ตัด แขนงนะครับ ก็กลัวนะครับว่า ถ้าตัดแขนงออกมันจะเป็นลูกหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็มีลูกออกมาให้เห็นแล้วนะครับก็ คราวนี้เขาบอกว่าต้องตัดลูกอีกนะครับ นะก็สงสัยนะครับว่า ตัดลูกแล้วมันจะเหลืออะไร <laughs> งงๆอยู่นะครับก็ แต่เขาให้ตัดนะครับก็ทำตามเขานะครับเพราะว่า เราไม่เคยทำนะครับ เดี๋ยว เมื่อวันหนึ่ง ได้ทำผ่านไป ก็จะรู้ได้เองนะครับว่าจะต้องตัดยังไงหรือแต่งยังไงนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับนี่อย่างเช่นนะครับนี่แตงโมนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้วนี่เจอแล้วครับนี่แตงโม ติดลูกแล้ว2ลูกนะครับเขาก็ให้นับ นะก็จะนับ ข้อเลยนับเลยนะครับ ก็เครือนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับลูกนี้ อยู่ในข้อที่9นะครับ โตแล้วหน่อยหนึ่งนะครับ10 11 12 13ลูกนี้14นะครับ ถ้าจะให้ลูกนี้โตก็ต้องเอาลูกนี้ออก เขาว่าอย่างนั้น <laughs> นี่น่าก็ รู้สึกเสียวๆนะครับ ถ้าเกิดลูกนี้ไม่โตจะทำยังไงแต่ ก็ต้องทำนะครับก็จะตัด ลูกแตงโมลูกนี้ออกนะครับ ตัดออกเลย ก็คือ ก็เป็นหนึ่ง ในส่วนของการทดลองปลูกแตงโมนะครับ ก็ ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวรอบหน้าก็ค่อยทำใหม่นะครับ ส่วนแขนงก็ต้องตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับ เมื่อเครือนี้นะครับ จะไว้ลูก เครือนี้ก็ต้องตัดนะครับ ตัดหรือเปล่าเนี่ยเดวินา ก็เสียดายอีกแล้วนะครับนี่ไงมันติดลูกแล้วนะครับ เสียดาย <laughs> เขาบอกว่าทำแตงโมก็ไม่ต้องเสียดายแต่บางทีก็เสียดายนะครับ เก็บไปก่อนนะครับ ถ้ามันไม่โตยังไงค่อยว่ากัน เนี่ย มันสนุกอย่างนี้แหละครับ ทั้ง อยาก จะได้ลูกใหญ่ทั้ง อยากเหลือคงลูกเล็กไว้ โอ้ยแบบไหนเนาะ นี่อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ต้นนี้นี่เคยจะสวยมาก นี่เคยจะสวยมากนะครับ เขาบอกให้ถ้าอยากได้ลูกโต ก็เอาไว้สองเครือนะครับแต่นี่เดวินาก็ เสียดายนะครับ3 1 2 3นะครับด้านนี้ นี่อย่างเครือนี้ ติดลูกนะครับ นี่เป็นลูกแรกนะครับลูกแรกของเขา ลูกนี้นะครับลูกแรก เดี๋ยวไม่เห็น อืด ลูกแรกนะครับลูกแตงโมลูกแรกนะครับ อีก2วันก็เท่ากำปั้นแล้วนะครับ อีก2วันก็เท่ากำปั้นแล้ว แต่มันอยู่ในข้อที่1 2 3มันอยู่ในข้อที่1 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อยู่ในข้อที่12น่าจะเลี้ยงตัวได้นะครับก็คือมีความยาว ของเครือพอสมควรนะครับ ปัญหาก็คือว่า แตงโมหลุมนี้ มีต้นเดียว แต่ เหลือไว้3เครือนะครับ เดี๋ยวนาก็ตัด แขนงนะครับสำหรับแขนงก็ตัดอยู่แล้วนะครับ คนที่เขาเคยปลูกเขาก็บอกให้ตัดนะครับ แขนงอย่างนี้ตัดเลย แต่มันตัดไม่หมดสักทีนะครับมาเดินดูก็เห็นอีกนะครับมันก็ต้องการที่จะออกมาอีกนะครับ อาจจะ ในหลุมมีอาหารพอนะครับ เขาก็จะแตกออกมา นี่เครือที่2นะครับก็ติดลูกเหมือนกันนะครับก็ลูกนี้ เดี๋ยวก็นับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ก็อยู่ในข้อที่12เหมือนกันแต่เครือนี้ยาวไปนะครับ13 14 15 16 17ก็จะมีลูกอีกอยู่ที่18นะครับถ้าติด นี่เราก็ต้องเก็บนี้ไว้ก่อนนะครับก็คือยังไม่ตัดนะครับ หรือว่าจะตัดดีนี่ มันก็เกิดความสงสัยอยู่เรื่อยๆนะครับ คือความจริงก็ ที่สงสัยก็คือไม่เคยทำแต่ถ้าเคยทำผ่านไปครั้งหนึ่งแล้ว ความสงสัยนั้นก็จะเบาบางลง นะครับ วันนี้ก็เก็บได้เยอะนะครับแปลงข้างบนนี่ ก็เก็บไปได้เยอะ แตงโมไปต้ม นี่อย่างนี้ นี่เผลอนะครับ ไม่ได้มาเดินดูวันสองวันนะครับ อย่างนี้ก็ลูกโตแล้ว โตขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับ นี่ 1 2 3 4 5 6อันนี้ตัดเลยนะครับ5 6เขาบอกว่าถ้า5 6ข้อนี้ยังไงก็ไม่โตนะครับ ปล่อยให้เขาไปโตข้างหน้าเอา นะครับก็เก็บเลยนะครับ ก็ต้องดูอีกเยอะนะครับ เนื่องจาก ปลูก แบบที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างเสียบ้างใบเหลืองใบมีหมด มีทุกอย่างนะครับ นี่อย่างเช่นเครือนี้นะครับ ลูกโตแล้วนะครับลูกก็โตแล้วนี่โตเลย แต่อยู่ที่1 2 3 4 5อยู่ที่ข้อที่5นะครับข้อที่5เอาออกเลย ถ้ายังไงก็ไปเอาเครืออื่นนะครับ เนื่องจากต้นนี้ก็มีถึง3เครือด้วยกันนะครับ มีถึง3เครือด้วยกัน เก็บเลยนะครับ ก็จะเก็บประมาณนี้นะครับเก็บไว้เรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ดูต้นไหน ส่วนมากถ้าต่ำกว่า10ก็จะไม่เอาไว้นะครับ ไม่ได้กินก็คือไม่ได้กิน ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ต้องการอยากให้ลูกเขาโตนะครับเพราะว่าเราไม่เคยปลูกแตงโมเราก็อยากเห็นลูกแตงโมโตๆนะครับ ได้กี่ลูกก็ไม่เป็นไร1 2 3 4 5 6 7นี่ไงครับนี่ลูกที่7แต่มันไม่มีลูกเล็กข้างหน้าไงมันไม่มีลูกเล็กข้างหน้า มันก็ ทำใจลำบากเหมือนกันนะครับ ลูกก็ไม่สวย มันไม่มีลูกข้างหน้าก็เลย อย่างนี้ก็ ต้องเหลือไว้หรือเปล่า งง <laughs> โอเคครับคลิปนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับความอึดอัดใจของคนที่ปลูกแตงโมใหม่นะครับ ก็ มัน ยากเหมือนกันนะครับ ที่จะทำใจได้นะครับ คือมันเป็นลูกแล้วยังไงก็อยากได้นะครับ มันติดลูกแล้ว แต่ก็พยายามบางส่วนนะครับบางส่วนก็ตัดอีกบางส่วนก็เหลือเหมือนกันนะครับ ก็ดูว่า ในอนาคต อีกไม่ถึงน่าจะ1 เดือนนะครับก็อาจจะได้เก็บแล้วแต่สำหรับแตงโมนะครับสำหรับวันนี้เดวินาก็ต้องเก็บให้หมดนะครับ ก็เพิ่งได้3ลูกก็ต้องเดินดู แต่น่าจะไม่เสร็จหรอกครับเพราะว่ามันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิป ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ แล้ว รอบหลังวันหลังก็จะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เก็บลูกไปแล้วลูกแตงโม ตอนนี้ก็ อายุก็เดือนกับอีก 4-5 วันนะครับ เดือนกับอีก 4-5 วัน ก็เริ่มติดลูกนะครับก็เริ่มเก็บลูกเล็กออก สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม รับชม ช่องเดวินาสร้างป่านะครับเดวินาก็ ทำงานในลักษณะคล้ายๆเป็นเรื่องของการทดลองด้วยนะครับเนื่องจากไม่เคยทำมาก่อนทุกอย่างนะครับ นี่เห็นแล้วไงนี่ ลูกนี้นะครับ นี่ลูกนี้ นี่เลยนี่ลูกนี้เลย นี่ นับไปอีก1 2 3 4 5 6ก็ไปติดอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็จะมีลูกเล็กๆก็อาจจะเอาลูกนั้นนะครับส่วนลูกนี้ก็ตัดนะครับ ก็ให้คนเฒ่าคนแก่เขาไปต้มนะครับ เอาไปแจกข้าวต้มนะครับก็ตัดออก